นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
วันนี้ ครูไม่สอน เดี๋ยวก่อนลูกครูหมายถึงครูเนี่ยครูเป็นสีเนี่ยไม่สอนแต่จะมีคนมาสอนแทน วันนี้มีครูใหม่มา ตั้งใจนะลูก เพราะว่าเท่าที่ครูรู้มาเนี่ย เนียบมาก โหดแล้วก็เจ้าระเบียบ ตั้งใจนะลูกนะตั้งใจ
ครับตั้งใจครับ
อย่าทำให้ครูผิดหวัง ขอเรียนเชิญครูดอนค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
นี่คือครูดอน จะมาสอนระเบียบในวันนี้
เฮ้ยสอนระเบียบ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  สอนสอนระเบียบอุ้ยดูเดิน ดูเดิน ดูเดิน
ย่องย่อง นอนย่องด้วยนอน
โอ้ระเบียบจัดเลย
ไปนั่งเงี้ย นั่งตัวตรงผมจะเริ่มสอนแล้ว
เออ นี่เหรอ
คุยอะไรกัน ครูกำลังพูดอยู่ ห้ามพูดห้ามคุย
ครับ
ครูคะ
ครับ
เพ็ญศรีว่ามันบรรยากาศตึงเครียดไปหน่อยอะค่ะอยากให้แบบสนุกสนานหน่อยอะค่ะ <laughs> ฝากหน่อยนะคะ
โอ โอเค
เดี๋ยวเพ็ญศรีไปทำธุระ
ได้ครับ เอาละทุกคน นั่งตามสบายได้ เอ่อทุกคนเหมือนสบายเกินแต่ว่าเธอกำลังเหยียดครูหรือเปล่า
ขอโทษครับ
สบายเกินไป
ขอโทษครับครูดอนครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ทุกคนเอ่อ มาเรียนร้องเพลงดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
นะ
ดีดีดีเลยถนัด
อ่ะขอตัวแทนสักคนดิ
ผมครับผม
อ่ะมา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 
ไปจะเป็นไป สู้จะเป็น สู้
เพลงนี้จะขึ้นตัวเดียวโอยโอ้ย หัวใจผม เดาะ เดาะเดาะบอลตอนก็คือเป็นคำพ้องเสียง
อ๋อต้องเดาะเดาะก็คืองี้
เดาะเหมือนกันลองดูกันนี่พอนะอ่ะพร้อม
ครับ
โอ้ย หัวใจผมเดาะอ่า เร็วๆนะ หนึ่งสองสามยังยังยังจะไม่โอย โอ้ยหัวใจผมเดาะเอ้าโอ้ยหัวใจโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยผมเป็นเบาหวาน
คนละเพลงครับครู
ได้ได้ลองดิลองลองดิ
ครับ
ลองลองลอง
ยืนยืนยืน
เออ โอ้ยโอ้ยนี่อะไร
โอ้ยก่อนโอ้ย
จะตีกล้องเนี่ย โอ้ย
โอ้ยเจ็บปวดเจ็บปวด
โอ้ยครับครู
ช้าๆก่อน
ครับ
โอ้ยหัวใจผม
หัวใจ ดอก
ยกเบายกเบา
เฮ้ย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 
โอ้ยหัวใจผมดอก
โอ้ยหัวใจผมดอก โอ้ยหัวใจผมดอก
เมื่อกี้สอนอะไรคะเนี่ย
เป็นการสอนสมาธิให้เต้น รีวิวเพลงนะครับผม
นักเรียน หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ได้อะไรลูก
ผมอยากเห็นแล้วครับผม
ขอดูหน่อยสิ
พวกเราสามสี่โอ้ยหัวใจผมดอก โอ้ยหัวใจผมดอก โอ้ยหัวใจผม
พ่อพ่อ พ่อ ครูคะฉันว่ามัน
เออแต่ถ้ามันยังไม่ถึงขั้นสนุกแล้วก็ ผมว่า
อุ้ยนี่อะไร
ผมเตรียมพร้อมเลยนะฮะ ทุกอย่างทั้งแป้งทั้ง นี่ฮะ
โอ้ย ครูคะ
มีเสียงแต่ไม่เจ็บ
อุ้ยจริงเหรอครับครู
จริง
ไหนนิกกี้ลอง นิกกี้ไปดิ
ลองเลยอ่ะลองดู
นิกกี้ นิกกี้ โอ้ย
เอออะไรครับไม่เป็นไรคือ ไม่ได้ความผิดของนิกกี้หรอกผมห้ามไม่ทัน ผมก็คิดว่านิกกี้จะเอาไปลองกับเพื่อนๆคิดไม่ถึงว่านิกกี้จะลองกับผม
ขอบคุณครับครู
ไม่เป็นไร ผมไม่ถือนะ
คือจะไปเราไปเป็นตลกเหรอคะหรือว่าไปเป็นอะไรคะเนี่ย
อ๋อไม่นะครับผมนี่เป็นเป็นการอ่าเขาเรียกสูตรสูตรสูตรการเรียนขั้นแรกเรียกรอยยิ้มจากเด็กๆครับผม
ครับผมละลายพฤติกรรมครับครูเออเอาพร้อมกันเอาโอ้ยหัวใจผมดอกเออโอ้ยหัวใจผม
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
โอ้ไม่ไฟไฟไฟลุกขึ้นจะจ้า สุรามาเรามาพบกัน คืนวันนี้มีสุขหมดความทุกข์และการสำราญเธอกับฉันและนั่นมา
เล่นเลิกกับไฟ
เยี่ยมมากทุกคนอ้าวเมื่อพร้อมกันแล้วครูก็ขอเปิดกิจกรรมรอบกองไฟอย่างเป็นทางการ เอาล่ะกิจกรรมมีอะไรยังไงเนี่ยก็ให้ครูดอนนะเป็นคนจัดการเชิญครูดอนครับ
ต่อไปนี้เราก็จะเปิดกิจกรรมรอบกองไฟขอเชิญพบกับการแสดงทั้งสองหมู่เลยครับ
รอบกองไฟมามามา
ขอฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
ครับสวัสดีครับผมผมนายก้าวหัวหน้าหมู่กระทะ
หมูกระทะ
หมูกระทะพูดที่หิวเชียว
เราพร้อมทำการแสดงแล้วครับ
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เรื่องอะไรลูก
หนูน้อยหมวกแดงครับผมณป่าแห่งหนึ่ง ได้มีหนูน้อยหมวกแดงเขาร่าเริงมากเลยเขาใส่ชุดสีแดงแป๊ดสีแดงแป๊ดมากเขาร่าเริงเขาวิ่งรอบกองไฟและหมาป่าก็ได้ตายไป โอเคจบแล้วครับ
เออ
เออ
จบแล้วเหรอเอา เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริง
จริงเยี่ยมจริงจริง
ต่อไปเป็นการแสดงของ
ขึ้นค่ะ
ชุดนี้
สวัสดีค่ะก้อยค่ะหัวหน้าหมู่สามชั้นค่ะ
โอ้โหสามชั้น
อยากทอดเชียว
การแสดงวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องไก่ทองค่ะ วันหนึ่งมีพี่น้องสองคนค่ะ
ชื่ออะไรบ้างอ่ะ กู
ชื่ออะไรอาจารย์ถามอาจารย์ถามชื่ออะไร
จิตกระแจงครับ
ไม่ใช่
อ๋อเออเออมีชื่อตะเภาทองกับตะเภาเงินค่ะ
ตะเภาแก้ว
ไปว่ายน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวตะเภาแก้วตะเภาทอง
ตะเภาแพ้วตะเภาทอง
เมื่อกี้จิตกระแจงอะไรนะมึงอ่ะ
เป็นแบบสองพันยี่สิบครับครู
โอ้
รีเมคค่ะ
จะจับเจ้าสองคน มาเป็น เมีย
แล้วก็มีคนหนึ่งเป็นเมียจบแล้วค่ะ
อ๋อ
ครูครับ ครูครับ ครูครับจบแล้วครับ
เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริง
เยี่ยมจริงจริง
จากหัวใจของครูนะที่ดูมาทั้งหมดทั้งสองหมู่นะไม่ได้เรื่องเลยลูกเล่นไม่มีอารมณ์กันเลยไม่มีอารมณ์ร่วม เล่นอะไรก็ไม่รู้เล่นยังไงให้คนดูเขาง่วงนอนนะฮะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวครูทั้งสี่คนน่ะจะเล่นละครเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นกันบ้านทรายทอง
และตอนนี้ถึงเวลาที่สำคัญ ของบ้านทรายทอง นั่นคือการที่ผมจะเปิดพินัยแบ พินัยกรรม
มองอะไรนะแพทย์สยา
หญิงเล็ก ทำไมเรียกคุณพจน์อย่างนั้นน่ะ
เออไม่เป็นไรค่ะเรียกอะไรก็ได้
ว่าอย่าไปทำเป็นไขสือ
เอาเอาเอาละครับผมขออนุญาตนะครับผมขอว่าต่อเรื่องพินัยกรรมนะครับ บ้านทรายทองหลังนี้ ตกเป็นของ
ไม่ ไม่ ไม่
ไปขี้กับแม่หญิงเล็ก อะไรของเธอเนี่ย
หญิงบอกแล้ว หญิงก็ต้องรอหม่อมแม่
พี่ชายกองขอ
อะไรหรือ
พี่อย่ามาทำพี่ขอจะมาครับ
รวยซะเปล่าจะเป็นสังคัง สูงสูงหน่อย
ถ้าเกิดไม่เปิดพินัยกรรมพจน์จะพาชายน้อยไปนอนแล้วนะคะ
แต่จะพูดยังไงก็ตามมันก็เรื่องของหล่อนพินัยกรรมบ้านหลังนี้จะตกเป็นของใครก็เป็นเรื่องของพินัยกรรม แต่พี่ชายกลางจะต้องเป็นของหญิงเล็ก
เป็นพี่น้องกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่ได้เป็นของเธอได้ไงหญิงเล็ก
อ้าวก็ทำไมจะเป็นไม่ได้ล่ะฮะ
นอกเรื่องนะนอกเรื่องหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้นอกเรื่องในบทบาทตามท้องเรื่องแล้ว
พี่น้องเขาเขาพี่น้องเขาเป็นแฟนกันเหรอ
ชายกลางเขาต้องได้กับหญิงเล็ก
ชายว่านะให้ฟัง
ไม่ชงไม่ชายหรอก นี่ครูดอนครูดอนใกล้ชิดครูมะลิวันเกินไปแล้วนะคะ เพ็ญศรีอดทนมานานแล้วนะคะแล้วขอถามเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องไข่เค็มเพ็ญศรีอะเพ็ญศรีไปให้ที่โต๊ะอะมันหายไปไหนแล้วคะ
อ๋อ
ว่าแล้วเชียวมันเป็นของเธอใช่ไหม
ผมว่าเราเข้าเรื่องดีกว่านะ
คุณเราต้องตอบค่ะไข่เค็มเพ็ญศรีให้ซื้อมาตั้งร้อยเก้าเก้าอ่ะ
มีพจมานขา
จะใช้เล็กอะไรล่ะ เออ ครูดอนครับครูดอนต้องตอบนะคะคือเพ็ญศรีให้ไข่เค็มมาก็ต้องกินปลาเอาไปให้ฝากคนอื่นอ่ะ
เอาเลยครับผมไม่เอา
ตอบได้เลยค่ะ
ขอบคุณเขาเร็วโอ้โห
ไม่เอาไม่เอา
เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริง
หนึ่งสอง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 
แถวหยุด
หนึ่งสอง
ทั้งหมด แถว ตรง หัวแถว นับ
ได้
เราเป็นคนไทยหัวแถวนับหนึ่งไม่ใช่เอ้ย ผิดระเบียบ วิดพื้นสิบที
แต่ครู
ยี่สิบ
ครูแต่
ห้าสิบ
ครูแต่กำลัง
เอาสักร้อยไหมเราอะฮะ ปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สาม เก้า เอ็ด
แล้วเพื่อนเธอไปไหนหมดฮะ
น้องซึ่งหนึ่งสองน้องซึ่งหนึ่งสองน้องซึ่งหนึ่งสองขออนุญาตครับผมมาแล้วครับครู
ตาย ถ้าเป็นสนามรบอย่างนี้ พักพวกพี่น้องเพื่อนฝูงตายกันหมด ไม่รักษากฎระเบียบหน้าที่ของทหาร วิดพื้นห้าที
ครูครับ
สิบที
แต่ครูครับ
ยี่สิบ
ครูครับแต่ว่า
สามสิบ
ครูครับ
ห้าสิบ
ครับผม หนึ่ง สอง สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
เข้าแถว
ครับ
ทุกคนต้องอยู่ในกฎในระเบียบ
ครูคะ ขอโทษค่ะ คือหนูเพิ่งกินข้าวเสร็จค่ะ
เมื่อกี้ผมมาช้าโดนห้าสิบพลอยมาช้ากว่าผมพี่ครับครู
โดนโดน
โดนพลอย
ไม่รอด
พลอย
ค่ะ
สวยแล้วสวยแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนึ่งร้อยหนึ่งพันอุ้ยอุ้ยหนึ่งพันที
นั่งลง
นั่ง
ทำไมต้องรีบกินนะ ฮะ รีบกินมันจะจุกเข้าใจไหม นั่งพักก่อน
ค่ะ
ร้อนไหม
เอา หนึ่งค่ะครู
แป๊บหนึ่ง
โอ้โห เอาพัดมาให้ด้วย ไอ้นิกกี้ กูว่านะ ครูฝึกคนเนี้ย หน้าหม้อชัวร์
ครูขา คือหนูหิวน้ำอะค่ะมันแบบคอแห้งมากเลยค่ะ
เธอสองคนว่าอะไรนะ
หิวน้ำค่ะ
รอสักครู่
เฮ้ย มีอะไรด้วยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เปิดเอง
ครูครับ
มีอะไร
ผมหิวน้ำครับ
อ่อนแอ ไม่มีความอดทนหันหน้าก็หากัน
ทำอะไรครับครู
ตบหน้านิกกี้ แกก็หายน้ำหนึ่งทีปฏิบัติ
ครูครับ
ว่ามา
แล้วผมได้ตบมันกลับหรือเปล่าครับ
ก็ต้องตบกลับนะสิ แถวตรง
ไอ้ก้าวทำไมมึงมาสายวะ มึงสวยแน่
ๆสวยแน่มึงไอ้ก้าว
ขอโทษด้วยครับครูผมมาสายครับผม
มาสาย
ครับ
โดนตบหน้าแน่
ๆเหตุผลน่ะคืออะไร
ติดขบวนการห้าสีครับผมติดมากผมดูทุกวันครับ
เหตุผลอย่างนี้เละมึง
ก็ถือว่าเป็นการรีแลกซ์สมอง นะ
นิกกี้ฮะกูว่า ในสิ่งที่เราคิดอะหรือว่าเราคิดผิดเพราะว่าไอ้ก้าวอะมันก็ไม่โดนทำโทษ
แสดงว่าคุณครูอะ อยากฝึกพวกเราให้เป็นชายชาติทหารจริงๆนะเนี่ย
อ๋อ
เออขอโทษนะคะครู
ครูครับนี่พี่สาวผมครับ
อะไรนะ
พี่สาวผมครับ
พี่สาวน้องก้าวเหรอ
เรียกน้อง
ครับ
ครับอันนี้ของฝากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ครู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 
เป็นไรครับ
อย่ามงอย่ามงอย่ามง
ครูครูไปได้หรอครับครู
คุณหมอครับ ผมรู้สึกลวกมือคุณหมออุ้ยอะไรมึงกูจับมือหมอจับมือหมา ช่วยคุณหมอนะครับคุณหมอผมหายใจไม่ออก
ยังไงอะคะ
หายปอดเลยครับผม
ก้าวกูว่างานเนี้ย พี่มึงอะได้ผัวแน่
ผมเองเดี๋ยวผมเอง
ไอ้บ้า
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ทำไมมาทำร้ายกันแบบนี้ฮะ นี่ หน้าตาก็ดีทำไมคิดจะเป็นโจรอยากเป็นโจรเหรอฮะทำร้ายร่างกายคนอื่นเราใช่ไหม
ผมไม่ได้ต่อยครับ
อ่ะ
ต่อยเปล่า
ผมไม่ได้รู้เรื่องครับผมนั่งติวหนังสืออยู่
อันนี้เหรอครับหมอ
เออไม่ต้องกินแล้วไม่ต้องกินแล้ว มาต่อยลูกฉันทำไม
ใช่ ทำไม ผมต่อยลูกป้าเองอะ
โอ้โห
ทำไมอะ
หนูจะเป็นนักเรียนแล้วหนูจะเป็นโจรฮะมีสิทธิ์อะไรมาต่อยคนอื่นเขาอย่างเงี้ยฮะ คอยดูนะฉันจะฟ้องผอนะให้ไล่นักเรียนเร็วๆอย่างเงี้ยออกไป
อ่า
โอ๊ยถอยถอย
อ้าวมีอะไรเกิดขึ้นฮะเนี่ย
ผู้อำนวยการสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดี
เด็กคนนี้ต่อยหน้าลูกอีฉันนะคะ
เฮ้ย จริงไหมนายนิกกี้
จริงครับพอ
ตายตายหน้าชื่นตาบาน
แต่ไอเนี่ยมันมาหาเรื่องผมก่อนครับผอ
ใจเย็นใจเย็นเจแปน
ครับผอ
เราไปหาเรื่องเขาก่อนจริงปะเนี่ย
ไม่จริงครับผอ คือวันนั้นน่ะ พี่เขาเขานั่งอยู่ตรงโต๊ะใช่ไหมครับ
เออ
แล้วผมก็เห็นโทรศัพท์เนี่ยมันกำลังจะล่วง
เออ
อ่า
ผมก็เลยเตือนบอกว่าพี่ระวังล่วง
นี่ไง นี่ไง
ใจเย็นใจเย็น
นี่ไงระวังล่วงไงผมว่าขึ้นนี่ผอ
เออ
ยังไม่หมดนะยังมาบอกอีกนะว่าระวังโดนเท้าอ่ะ
เจแปน
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือวันนั้นน่ะเขากินก๋วยเตี๋ยวอยู่แบบนี้แหละ
เออแล้วไง
ผมเห็นว่าน้ำซุปเนี่ยมันกำลังจะหยดผมก็เลยเตือนว่าระวังโดนเท้า
นี่ไง
ใจเย็นใจเย็น
นี่ไง
นี่ไงอะไร
นี่ไง
น้องก็เตือนดีๆใสๆไล่ออกค่ะผอ
ต้องต้องต้องไล่
ไล่ออกค่ะ
ละ โอ้ออก ไล่ออกไม่ได้หรอกครับ
โอ้ยเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่ ต้องไล่ออกนะคะ
ผมต้องคุยกับผู้ปกครองเขาก่อนแล้วว่าจะไล่ออกเลยเนี่ยมัน
โอ้ อย่างนี้ต้องไล่ออกแล้วค่ะ
ปีปี ปีปีสวัสดีครับ
อะไรลูกเอ้ยหนู
คิดถึงปีปีจังเลยครับ
พ่อพ่ออยู่ข้างบนพ่ออยู่ข้างบนเออลูกอยู่ข้างล่าง
อ๋อท่านผอ
อ้าวสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับผม
โอ้ เขาเป็นคนไหว้หลายด้าน
มีอะไรกันครับเนี่ย
ก็ก็ก็แม่ของเจแปนเนี่ยเขาบอกว่านิกกี้ลูกของคุณพ่อเนี่ยไปไปทำร้ายเขาเขาก็บอกว่าถึงขั้น
อันธพาล ดูสิคะดูสิคะ
จะให้ไล่ออกผมก็บอกไม่ได้ต้องคุยกับพ่อเด็กก่อนอย่าง
อืม
นี่
นี้
นี่แหละท่านผอเป็นผู้ใหญ่ไงครับผมต้องให้ความเคารพนับถือท่านผอไง
โอ้ครับ
คือทุกอย่างต้องมีเหตุผล
ใช่ครับ
เมื่อวานผมก็ว่าจะแวะมาเมื่อวานไปที่เพชรบุรีมา
เพชรบุรีมา
ก็เลยซื้อของมาฝากเล็กๆน้อยๆครับ
โอ้โอ้โอ้โหแม่ไม่ใช่
ขนมหม้อแกงหมดเลยซื้อซูชิมาครับผม
อ๋อซูชิที่เพชรบุรี โอ้ยแหมไม่เห็นต้องลำบากถึงขนาดนี้เลยอ่ะ
ก็บอกเขาไปสิฮะ
ครับ
บอกว่าลูกเขาเนี่ยต้องโดนไล่ออกบอกเขาไปเลยค่ะ
ผมมีมือถือแปดเครื่องนะ
อ๋อครับ
ท่านผอไปใช้เถอะครับ
อ๋อโอ้ยขอบคุณขอบคุณแหมไม่เห็นจะต้องลำบากถึงขนาดนี้เอาไว้โทรคุยใช่ไหมปรึกษาอ๋อได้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 เลย
ไปใช้เถอะครับ ไว้ตรงนี้ผมส่วนตัวส่วนตัว
ไม่ต้องปรึกษาไม่ต้องโทรไม่ต้องโทร
ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยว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 
ค่ะเข้าใจเขายังพูดเองเลยว่าถ้าลูกเขาโดนเขาก็ไม่ยอมนะคะ
ครับผมผมเข้าใจครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
เนี่ยแทนที่ท่านผอนะกลับไปบ้านจะไปพักผ่อนสมองบ้างก็ต้องกลับมาคิดเรื่องเด็กเล็กน้อยมันน่าปวดหัวนะครับผม
ครับเนี่ยสิครับใช่ครับ
นั่งดูทีวี
ฮะ
ในบ้าน
โอ้
เล็กๆน้อยๆครับผม
โอ้ทีวีอะไรล่ะครับ
ท่านท่านผอรับไปถือช่วยผมนะครับผมที่บ้านเจ็ดสิบสี่เครื่องครับ
ครับ อ๋อครับ
มันเปลืองไฟครับผม
อันนี้บ้านหรือว่าเป็นร้านทีวี
ถึงไหนแล้วคะพิจารณาโทษสิ ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกโดนต่อยอย่างนี้ยอมไหมคะ
ค่าทำขวัญเนาะ
อะไรคะให้ดิฉัน
ครับ
อุ้ยแต่ ไม่ไม่เป็นไรค่ะเด็กมันทะเลาะกันคุณพ่อไม่น่าต้องเดือดร้อน
เออ
นะคะ
อีกวง เฟี้ยงทิ้งไปเลยผมเนี่ย
โอ้ อย่าเลยค่ะอย่าเลยค่ะ
อ่าเราคุยกันได้ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องแบบไม่มีอะไรหรอกครับ
ใช่
เนี่ยท่านผอ.เนี่ยเป็นผู้ใหญ่อย่างนี้เนี่ยผมชอบจริงๆเลยครับเนี่ย
อุ้ยมั่นไว้เลย
อ้าว ขอโทษครับ
อย่าถึงให้เด็ก
ไม่ไม่เป็นไรไม่
เด็กเร็วๆอย่างนี้นะคะต้องจัดการค่ะ
คือผมอยากให้เขาอายุครบยี่สิบแล้วก็มาบวชให้ลูกชายผมด้วยกันนะครับผม
อ๋อจำไว้นะ จำไว้นี่คุณลุงเนี่ยเขาอุตส่าห์อนุเคราะห์เมตตาคราวหลังจะทำอะไรไม่ดีอีก
ทำให้ตระกูลเสื่อมเสียเนี่ยไม่รู้จะขอโทษยังไงเลยนะคะขอโทษมากๆเลยจริงๆนะคะ
ขอโทษ ขอโทษ คุณพ่อด้วยนะครับ
โอ้ย
แบบ หนูหนูจะดุกดิกแม่แม่ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับเอ้ กูโดนต่อยฟรีเลย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า